สวัสดีครับเพื่อนๆผมเต้ยนะฮะช่อง Drive by เต้ยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาที่ร้าน Kevmannz Thailand นะครับเพื่อนๆติดตามชมกันนะครับว่าผมจะมาทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่หน้ารถ Honda Civic ตัวปัจจุบันนะฮะเดี๋ยวไปพบเจ้าของรถกันเลยดีกว่าว่าเจ้าของรถคันนี้นะครับได้ทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะฮะอยู่ข้างๆผมแล้วครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีคร
สัวัสดีครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
บ โอเคครับผมปืนเคปเทคครับ
ครับผม
ก็ทีนี้ก็อธิบายเนาะว่ารถคันนี้เป็นมายังไงนะ
อ่า
รถคันนี้ก็คือเป็นรถของที่เคปเทคก็คือ
อ่า ครับผม
รถ Kevmannz นี่แหละ Kevmannz ก็คือบริษัทผลิต
อือหือ
part ส่งออกไปขายอเมริกาเยอะๆ รถ wide body อะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ชิ้นงานคาร์บอน Kevlar
อือหือ
ครับ ก็เดี๋ยวพาดูรถกันก่อนก็ได้
อ่า ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Civic ล่าสุดเลย
FE Civic FE อันนี้เป็นตัว
อ่า
RS
YS นะครับ
ก็คือพอออกมานะครับ เราก็ดีไซน์ฝากระโปรงเป็นคาร์บอน
อ่าฮะ
Kevlar มา
ตัวนี้เนาะ
อันนี้ เป็นตัวลาย Euro One ก็คือคอนเซปต์เนี่ยเราคือด้วยรูปทรงอันเนี้ยผมว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างแบบเรียบหรูนิดนึง
อ๋อ ครับ
เราก็เลยแบบดีไซน์ให้มันออกแนวยุโรปหน่อย มันก็เลยชื่อรุ่นฝาเนี่ยเป็นชื่อลาย
อืม
Euro One
อ่าฮะซึ่ง ที่ เคฟแมนเนาะเคฟแมนเนี่ย
เคป Kevmannz ครับ
ขายฝาตัวเนี้ยมีกี่ลายครับตัวนี้ ตัวผ้าลายผ้า
ตอน ตัวผ้าเรามีทุกลายที
อืม่
ในตลาดมีเลยดีกว่า แล้วส่วนลายฝาเนี่ยเราจะมีน่าจะมีเป็น10ลายอะครับ
อืม
ลายเจาะฝากระโปรงเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวค่อยๆพาไปดูก็ได้มีสต็อกให้ดูอยู่
อ๋อครับผม
ต่อมาชิ้นต่อมาก็จะเป็นโม่งหน้า
อ่าครับ
ก็คือเป็นตัวชิ้นอันนี้ไม่ใช่งานหุ้มนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ก็คือขึ้นรูปใหม่เลย
อ๋อขึ้นรูปใหม่เลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ขึ้นรูปมา
อืมซึ่งทั้งตัวฝากระโปรงแล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวฝากระโปรงอ่ะ18,500
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวชิ้นหน้าเนี่ยอยู่น่าจะ 6,500นะ <laughs>
ประมาณ6,500 เนาะ
เดี๋ยวผมไป อาจจะต้องดูหน้าเพจอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่
ครับผมแล้วก็
แล้วก็จะมีลิ้นหน้า
ลิ้นหน้านี่นะครับ
ลิ้นหน้า
มา ด้านข้างแล้วก็ diffuser หลังด้วยเลยใช่ไหมตัว part
ใช่ครับก็จะมี
นี่นะครับ
ตัวส่งลิ้นหน้ามา
อันนี้เป็นคาร์บอนนะฮะ
เป็นคาร์บอนครับ
ผ้าลายเดียวกัน
ผ้าเดียวกันกับฝากระโปรงกับตัวไอ้ครอบข้างหน้าเนี่ยครับตัวกระจังหน้าของเขา
อืม อืมเพื่อนๆดูนะฮะรถเตี้ยมากนะครับให้ดูนะครับ
ใช่ เห็นลม
เยี่ยมมากๆเลยนะครับ
อ่าฮะ
ไปดู อันนี้คือลิ้นหน้าลิ้นหน้านี้อย่างเดียวนี้เท่าไหร่ครับสมมติเพื่อนๆสนใจเฉพาะลิ้นหน้าอย่างเดียว
ลินน่าน่าอยู่ประมาณ6,500จะราคานี่ผมไม่ค่อยมั่นใจนะ
โดยประมาณนั้นแล้วกันเนาะ
โดยประมาณนั้นประมาณนั้นไม่เกินหมื่นครับทุกชิ้นในรถเนี่ย
ไม่เกินหมื่น ไม่เกินหมื่นนะครับก่อนที่จะไปลิ้นด้านข้างมาดูที่ล้อดีกว่า
ถ้าไม่เกินหมื่นเลย ล้อก็จะเป็น
นะครับ
Konig อันเนี้ยเรา custom lip เพิ่มมา
อ๋อครับผม
ให้มันแบบกว้างหน่อยแล้วก็เบรก
อัน อ่าฮะอันนี้เป็นล้อกี่ชิ้นครับ
เป็น3ชิ้นครับ
3 ชิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นล้อ3ชิ้น
อ๋อนี่ล้อ3 ชิ้นสเปคเท่าไหร่ครับคุณปืน
สเปคน่าจะเป็นขอบ19แล้วก็หน้า10ครึ่งหลัง11
ขอบ 19 ครับนี่นะครับแบรนด์โครนิกนะฮะ
ครับ มัน Konig ก็เป็นล้อแบบพวกยุค90แหละครับแต่ว่าเราก็เอามาใส่กับรถรุ่นใหม่ๆให้มันร่วมสมัยนิดนึง
อ่าฮะ แล้วก็ประกบกับยางด้านหน้า
เป็นโตโยพ็อกเซตครับ
โตโย Pocket Sport นะฮะสเปค 235 35 R19 นะฮะ
ครับ ครับ
โอ้ fitment แบบเปรี้ยๆนะฮะ
ใช่แล้วก็เบรกก็จะเป็น
เบรกครับ
เมมโบ คา
PTS
ครับใช่ใช่
PTX นะครับประกบกระจันขนาด380เนาะ
380ครับ 380 2ชิ้น
นะครับ ครับขออนุญาตนะฮะอันนี้นะครับ คือเนื่องจากคันนี้ใส่ถุงลมนะฮะโอ้โห ติดเลยนะฮะอันนี้ใส่ถุงลมของอะไรครับ
ใช่ อันนี้ถุงลมตัว strut ถุงลมเนี่ยเป็น Pure Air แล้วก็ตัว control เนี่ยเป็นแอร์ลิฟ
อืม
ครับ
ครับผมอย่างตัวล้อครับล้อรวมยางนี่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณปืน
ล้อรวมยางน่าจะแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทนะฮะแล้วก็ตัวเบรกครับเบรกหน้า
ครับ ก็ แสนกว่าบาทเหมือนกัน
อันนี้คือเบรกข้างหน้าเบรกหลังใช่ป่ะแสนกว่าบาท
ใช่ครับเบรกหน้าละแสนกว่าบาทพร้อมเบรกมือและเบรกมือไฟฟ้าครับผม
อ๋อ รวมถึงตัว airlift นี่
ก็
ทั้งชุดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ทางชุดก็หมื่นต้นๆครับเอ้ยแสนต้นๆแสนต้นๆ
แสนต้นๆก็คือจบเลยตรงรุ่น
ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะโอเคมา
มันก็จะมีครอบกระจก
ครอบกระจก
ครอบกระจกก็คือเราดีไซน์ตัวฟินเพิ่มเข้าไปฟินเหมือนแบบเพื่อ aero เพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อันนี้ชิ้นงานประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่แค่ 3,500 ครับ
3,500นะครับ
ใช่ครับ
สวยนะมันเหมือนแบบมันมีครีบขึ้นมานี้นะครับ นะครับมาต่อที่อันนี้บันไดข้างนะฮะ
บันไดข้างครับ บันไดข้างเนี่ยก็คือคู่ละ12,000ก็คือข้างละ6,000
ครับผม
ครับ
แล้วก็มาที่ fitment ล้อหลัง
เป็นแบบ
อันนี้เหมือนล้อมันต้องปรับ camber ป่ะครับ
ใช่ครับ camber ก็คือเราใส่ตัวปีกนกล่าง
อันนี้นะครับ
hard lake เข้าไปเพื่อให้มันดัน camber ออกมาได้ ใช่ใช่แต่มันต้องล้วงเข้าไปถ่ายข้างใน
ครับซึ่งสเปคด้านหลังนี่คือกว้างเท่าไหร่นะ10ป่ะ
11 นิ้วครับ
โอ้ 11 นิ้วเลยนะครับ
ใช่
ประกบกับยางโตโยสเปคเท่าไหร่นะหลัง
เป็น 245ครับ
245 35
น่าจะ 245ครับ
R19 นะครับแน่นๆเบียดๆนะฮะ โหสุดยอดมากแล้วก็ หลังก็คืออย่างที่บอกไปเป็นตัว CTS นะครับแล้วก็เป็นไฟฟ้า
ใช่เป็น CTS ครับพร้อมมือไฟฟ้า
อันนี้มันเป็นสีอะไรอ่ะคุณปืน ออกสีทองทองป่ะ
เป็นมันเป็นสีทองนี่แหละครับก็มันเป็นสีMambo Racing อะครับ
อืม
ใช่ใช่
สวยดีนะ ครับ แล้วผมถามถึง feeling การขับขี่หน่อย
ก็
การที่ใส่ถุงลมเนี่ยตัวเนี้ย
ขับ บอกว่าขับเหมือนรถ strut ปกติเลยครับ
อืม
สมมุติเราไปใส่ strut ยี่ห้อที่แบบมีขายตามท้องตลาดเนี่ย
อืม
มันก็คือ strut ชุดหนึ่งเลย
อืม
ขับไม่ได้แบบมีย้วยมีอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าที่สมมุติโช้ค strut เอาไปใส่ถุงลมมันจะขับไม่ดีแต่ถ้าเป็น strut ที่มีถุงลมตรงรุ่นมาจากโรงงานมันขับดีกว่าอยู่แล้วครับ
อ๋อครับผม
ใช่
อ่าฮะมาต่อที่ diffuser หลังนะครับ
diffuser หลัง
นี่ diffuser หลังนะครับก็เป็น คาร์บอนเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วก็ท่อเป็นไทเทเนียมของ JTC
JTC นะครับ นะครับ diffuser หลังอย่าง diffuser หลังนี้ถ้าขายแยกนี่ประมาณกี่บาทครับชิ้นงาน
หมื่นกว่าบาทครับหมื่นกว่าบาทตัวนี้
หมื่นกว่าบาทถ้ารวมกันทั้งลิ้นหน้าบันไดข้างแล้ว
อ่า
diffuser หลังราคา
น่าจะอยู่ไม่เกิน50,000ครับ
ตีประมาณ ไม่เกิน50,000 นะครับเพื่อนๆแล้วก็ท่อเมื่อกี้บอกคือท่อ
ครับ
JTC อันนี้คือเปลี่ยนแค่พักปลายป่ะหรือว่าทั้งเส้นเลย
JTC เปลี่ยนทั้งเส้นเลยครับเปลี่ยนตั้งแต่
ทั้งเส้นเลยไหม
header ลงมาเลยยาวมาเลย
อื มอืม
ใช่ก็จะมีหม้อพักอยู่แต่มันจะเตี้ยนิดนึง
เข้าใจครับ
<laughs> โอเคแล้วก็เป็นฝาท้าย
ตัวนี้ฝาท้ายของงานของร้านเลยเนาะ
งานของที่ร้านครับเป็น tail คาร์บอนนี่แหละก็คือปกติ
อ่า
Civic FE อ่ะมันก็จะมี
อืม
ducktail นิดนึงจากโรงงานมาอยู่ละแต่อันนี้เราเพิ่มความสูงเข้าไป
อ่า นี่เพื่อนๆดูด้านข้างนะฮะก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรติด
ใช่
ducktail แต่อันนี้คือมันมากับชิ้นเดียวกันเลยนะฮะ
ใช่ เพราะว่า Kevmannz อาจจะเราเด่นเรื่องฝาท้ายที่มี ducktail อยู่ละ
อืม
อย่างอเมริกาครับอย่าง Civic FB FD อย่างเงี้ยเราจะขายดีเรื่องพวก ducktail อยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
ก็เลย
ซึ่งตัวนี้ประมาณเท่าไหร่คุณปืนราคา
ตัวฝาท้ายใช่ไหมครับประมาณ 16,500ครับ15,000ถึง16,500แล้วแต่ดีไซน์แล้วก็แล้วแต่ฟังก์ชันที่เลือกด้วย
ใช่ฝาท้าย ประมาณนี้15,000 16,000 เนาะ อ๋อยังไงเอ่ยฟังก์ชันที่เลือก
ก็คือเป็นฝาทรงเดิมเป็นฝาทรง ducktail อะไรอย่างเงี้ยราคามันจะอยู่
อ๋อ
range ประมาณ
อันนี้คือเรียกว่าทรงอะไรอะครับคุณปืน
อันนี้ก็คือทรงฝาท้ายคาร์บอนแบบมี ducktail
อืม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 สวยงามมากนะครับ
ครับ ถ้าแบบเรียกกันในบ้านเราว่าตูดเป็ดตูดเป็ดนี่แหละครับ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูภาพรวมนะครับ
แล้วก็จะมีเบาะเดี๋ยวพาไปดูเบาะด้วย
เบาะ ผมเห็นแล้วเบาะสวยมากนะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ
อืมนะครับด้านในเนี่ยนี่นะครับ
ก็จะเป็นรีโมท
ทีนี้ผมลองมานั่งดูแล้ว
คอนโทรลของ Airlift
อันนี้ control Air Lift นะครับนอกจากจะมี control ในนี้แล้วก็สามารถลิงก์กับแอปพลิเคชันในมือถือได้นะฮะ
ลิงก์กับมือถือได้ใช่ครับ
อืมโอ้
แล้วเบาะเป็น forged คาร์บอน
อืมนะครับ
อันนี้เป็นตัวเบาะย่อ Cayman เวอร์ชัน5ก็เป็นของที่ร้านนี่แหละครับ
อ๋อ ครับเบาะอันนี้ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละ22,500ครับพร้อมประกับ
22,500นะครับ
ก็เป็น CNC มาเป็นเนี่ยครับเป็นสี
อ๋อ
powder coat ยิงเม็ดทรายสวยเลย
อ๋อนะครับก็คือรวมรางแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
รางแล้วแต่รุ่นรถครับ เพราะว่าอย่างรางเนี่ยอันนี้มันเป็นราง Recaro ก็อยู่ประมาณ16,000 18,000ครับ
อืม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 
ใช่คู่ละ
ผมลองนั่งดูแล้วนะฮะมันกระชับมากๆเลยนะครับก็ไม่ได้แข็งอย่างที่คิดนะดูทรงอาจจะดูเหมือนแข็งแต่นั่งก็นิ่มอยู่เพราะว่า
ใช่ นั่งครับเพราะว่า
อย่างเงี้ยนะครับ
คือเราดีไซน์ให้มันรับกระดูกสันหลังด้วยตัว curve หลังเบาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผม
ใช่ก็จะประมาณนี้รถ
ถือว่าสวยมากแล้วก็น้อยคันอ่ะที่ผมเห็นนะก็คือยังไม่มีใครแต่งอันนี้เขาเรียกว่าแนวแต่งแนวไหนฮะ
<laughs> แต่งแนวไหน ถ้าสมมุติเราไปฝั่งอเมริกาเขาก็จะแต่งรถอะไรประมาณนี้
อืม อ่าฮะ
อ่าฮะ คือ fitment รถที่แบบเรา
มัน
มันออกแนว stance ออกแนว fitment สวยๆแต่ง clean ๆแบบ
อ่าฮะ อ่า
ไม่ได้แบบมาถึงใส่ล้อซิ่งมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือแต่งแนวอเมริกาเนาะ
ใช่ใช่ก็ฝั่งอเมริกาเขาแต่งอย่างนี้นะแต่บางอย่างก็คืออย่างเบรกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาถ้ารถที่ไม่ได้
ประมาณนี้ เออเออ
performance อะไรมากมายฝั่งนั้นเขาก็จะไม่ค่อยได้ใส่
อืมอืมอืม
อ่า อะไรประมาณนั้น
แต่ผมแทบไม่เห็นเลยส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นแนวแบบแต่ง racing อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะอย่างมันก็ขับใช้งานได้ปกตินะครับอย่างที่ผมบอกว่าโอเคเดี๋ยวยก
อ่า เดี๋ยวคุณปืนยกให้ดูอันนี้นะครับ
อ่า เนี่ยคือระยะขับ
อ่า
เราไปไหนก็ได้แล้วก็สมมุติเราขึ้นห้างเราก็ยกขึ้นมาอีก step หนึ่ง
อืมฮึ นะครับ ก็ Kevmannz รับจบหมดเลยใช่ไหมทั้งตัว
รับจบทุกชิ้นเลยครับ
part คาร์บอนนะครับตัวเบาะตัวลิฟต์นะครับก็คือ ทางคุณปืนแล้วก็พี่บอมเนาะ
ใช่ครับ
รับจบหมดเลยนะครับ อืมก็ดูโดยรวมอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ารถที่ คือนอกจากสวยงามแล้วก็คือทาง Kevmannz เขาก็ การันตีว่าคือสามารถใช้งานได้จริงนะฮะเป็นรถ Daily Use นะครับเพื่อนๆนะครับ
ใช่ ครับ ใช้งานทุกวันแอร์เย็นเพลงเพราะเพราะว่า
อ่า
คืออย่างพื้นฐาน Civic FE อ่ะรถมันค่อนข้างดีมากอยู่แล้วครับ
อืม ครับ ได้ยินชื่อเสียงมาเหมือนกันว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆอืม
ใช่ใช่เป็นรถที่ขับดีถ้าเทียบกับFC FK นะผมว่า FE ขับดีกว่า
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ ฟังก์ชันในรถเนี่ยเหมือนเราขับรถที่แบบไปอีกระดับหนึ่งละ
อืม
คือ Honda ดีไซน์ค่อนข้างดีครับดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานแบบตอบโจทย์หลายๆอย่าง
ครับ
ใช่แล้วก็จะมีตัวHonda Sensing อะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่เขาดีไซน์มาแล้วเราใช้งานได้สะดวกกับชีวิตเรา
อืม อืม
ครับประมาณนั้น
ครับ
เอางี้คือสมมุติเราขับรถยุโรปเนี่ยมันมีอะไร
อืม
FE มันก็มีนะ
อืมอืมอืม
ใช่ประมาณนั้นเลยอาจจะ performance เรื่องการขับขี่อาจจะไม่ได้เป็นรถยุโรปเลยแต่
อืม
ถามว่าในกลุ่มรถญี่ปุ่น segment เดียวกันอ่ะผมว่าโอเคนะ
อืมฮึ
ประมาณนั้นครับ
ครับ ก็ วันนี้นะครับเพื่อนๆพามาชมนะครับ Honda Civic FE นะครับ แต่จริงๆทางร้านน่ะ เคฟเทค Kevmannz เนี่ยก็คือสามารถผลิตชิ้นงานคาร์บอน part ต่างๆ หรือว่า Airlift กับรถรุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นได้หมดเลย
ได้ครับก็เดี๋ยวพาไปดูก็มีหลายๆแบบหลายๆแบบให้ดูเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยว ครับผมขออนุญาตนะครับ
ลองเดินตามดูก็ได้ได้ครับ
ครับ
อย่างอันเนี้ยคันนี้ก็จะเป็นรถรีโว
อ่า โอ้
โตโยต้ารีโว
เท่มากคันนี้นะครับ
ใช่ก็จะเป็น wide body เหมือนกัน
อืม สวยมาก
ใช่เดี๋ยวพาดูทีละคัน
นะครับขออนุญาตนะครับ
จะ รกนิดนึงนะ
ครับ
พอดีลงเนี่ยใบไม้วันเดียวมันก็เข้ามาแล้วคันนี้ก็จะเป็น Civic 3ประตู
อ๋อ โห
ใช่นี่เป็น full set เลยคันนี้เป็น
ครับ
Super Max ละ Super Max ก็คือพวก
อืม
part มันจะเป็นคาร์บอนหมดเลย
อืม
ใช่เป็น Civic 3ประตูครับคันนี้
นะครับ โอ้โหอันนี้คือ
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดีกว่า
ทำเครื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คันนี้ทำเต็มเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเปิดไฟให้แป๊บนึง
นะครับ นะครับดูเพื่อนๆดู part นะครับอลังการมากนะครับล้อนี่โอ้โห กว้างมากนะครับ ทั้งทำเครื่องแล้วก็ด้านในจัดเต็มมาก
ใช่ใช่คันนี้ก็จะเป็นพวกลองดูด้านในได้นะ
ครับ
ก็จะมีแผงประตูคาร์บอนมีคอนโซลคาร์บอน
อ๋อนี่นะครับ
ครับมี roll bar มีถุงลมเหมือนกันคันนี้ก็มีถุงลม
อืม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 
ถ้าแบบไปงาน Honda อะไรเงี้ยก็จะเจออยู่เรื่อยๆกล่องก็เป็น
อ๋อ
Haltech เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับคันนี้
อ๋อสวยครับมีฝา อันนี้ก็คือของทางร้านหมดเลยเนาะชิ้นงา
ใช่ของที่ร้านหมดเลยครับ
นคาร์บอนนี่ของทางร้านหมดเลยนะฮะ นะครับแล้วก็วิ่งหลังโอ้โหอลังการมากครับคุณปืน
ครับผม
นะครับ Kevmannz นะฮะ คือเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในอเมริกา มากๆเลยนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไทยนะครับ
ใช่
นะครับ
เนี่ยอันนี้คือ
โหสามท่อเลยครับ นะครับคันนี้
อ่า
เห็นบ่อยนะครับ
คันนี้ รถอาจารย์ครับอันนี้รถอาจารย์
อ่าฮะครับผมอันนี้เป็นตัว
Civic FB
FB
อันนี้ Take off หน้าตัวคูเป้ SI มา
อืมครับผม นะครับอันนี้ก็เตี้ยไม่แพ้กันเลยนะครับ
ใช่ เตี้ยเตี้ยได้กว่านี้ครับคันนี้แต่ว่าเดี๋ยวไม่ได้หยิบกุญแจมากดถุงลมให้
โอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคุณปืนโหโป่งอลังการมาก คันนั้นอ่ะยังไม่ได้ตีโป่ง
ใช่เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้จะทำเพิ่มเหรอ
อาจจะประมาณครึ่งปีอะไรเงี้ยขอเป็นสภาพนี้อยู่สักพักก่อนดีกว่า
อ่าฮะ อันนี้ก็จัดเต็มมากนะครับ
ใช่ ใช่
part ทั้ง
ก็จะมีแผงห้องเครื่องเป็นคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าฝั่งอเมริกาเขาจะไม่ชอบเก็บโล่งเขาจะชอบเก็บแบบแผงเรียบๆมากกว่า
อืม อ่า อือฮึครับ พวก part โป่งอะไรอย่างนี้ก็คือ Kevmannz ก็ทำด้วยเนาะ
ใช่ครับทำหมดนะครับกันศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคาร์บอนอ่ะที่เราเห็นเป็นคาร์บอน
อ่า อืม
body part
ครับ โหล้อ
อันนี้ก็จะเป็นล้อ Konic เหมือนกันคันนี้
อ่าฮะโห
ใช่แต่คัน3ดอยเป็นล้อ W Work
ครับซึ่งล้อโคนิกตัวนี้น่าจะกว้างเท่าไหร่ครับเนี่ยโหสุดตารางมาก
โอ้อันนี้ 13มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด
13 อือหือครับ
อือหือ้
โอ สเปคโหด มันให้รับกับซุ้มอะเนาะ
ใช่
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็จะแบบเป็นรถในกลุ่มแรกๆที่เราทำก็เป็น Stance GT
อืมอืม อืม
ล้อนึงก็ถ้า3ประตูจะเป็น GT เพียวๆ
อืม
อันนี้เป็น Drag Stance
อันนี้เป็นแนว drag นะครับ
อันนี้เป็นแนว drag ก็จะใส่ล้อเวลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นตัว Civic ตัว
EK ครับ Civic EK
EK นะครับนี่ ก็หล่อเหมือนกันนะเหมือนผสมทั้ง drag แล้วก็ แนวอเมริกาไปด้วยเนาะ
ใช่ก็ใส่โป่งเข้าไปคือบางทีเราใส่หัว
อืม
drag เรารถมันจะหัวใหญ่อะไรเงี้ย
อืมฮึ
อันนี้เราก็ปั้นโป่งเพิ่มใส่ข้างหลังเข้าไป
อันนี้คือหัวหน้านี่เป็นคาร์บอนหมดเลยนะ
ใช่ครับเป็นคาร์บอนทั้งหมด
นะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ
ให้ชมกันนะ
บอกเลคโลนะฮะ ก็แบรนด์ Kevmannz นะครับอย่างที่บอกไปก็คือรับจบทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถคุยหลังไมค์ได้
ใช่ครับ ได้ครับคุยได้ครับหน้าเพจได้เลย
นะครับ ฮะก็วันนี้ช่อง Drive by เต้ยขอบคุณคุณปืนแล้วก็พี่บอมมากๆเลยที่ให้เกียรติมา
ได้ครับ <laughs> ได้ครับ
ถ่ายรถทั้งตัว Civic FE แล้วก็ได้ชื่นชมรถทั้ง Civic 3 ดอนะฮะตัว
อืม
FB แล้วก็ตัว EK ใช่ไหม
ครับ
นะครับ ก็อยากจะให้เดี๋ยวมาด้านหน้าดีกว่าแสง
อาจจะได้
กว้างๆนะครับ
โอเค ลกๆนิดนึงนะ
<laughs> ก็อันนี้เป็นเหมือนแบบโชว์รูมใหม่เนาะที่กำลังสร้าง
ใช่เป็นโชว์รูมใหม่ครับก็คือเดี๋ยวเราจะย้ายโชว์รูมทั้งหมดมาที่นี่
อืม
ก็ประมาณเดือนมีนาไม่เกิน quarter แรกครับน่าจะได้ย้ายมาที่นี่แล้วก็คือเข้ามาเนี่ยเราว่าเจอรถที่แต่ง
ครับ อืม
เพราะว่าปกติรถพวกนี้มันก็จะจอดในโรงรถอย่างเดียวก็จะแบบไม่ค่อยได้เข้ามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ใช่ก็เหมือนเราเปิดให้ทุกคนที่อยากเห็นรถเข้ามามากขึ้นด้วย
ครับผม
ใช่ก็คือจะมี2ชั้นเป็นทั้งโชว์รูม bucket seat เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณคุณปืนมากนะครับฝากให้ฝากแนะนำร้านนิดนึงนะครับตัวเคปแมนนะฮะ
ได้ครับ ก็ ร้านเคปเทคเคมแมนนะครับก็อยู่ซอยศรีด่าน9 ครับถนนศรีนครินทร์เนาะ
ครับ ครับ
ก็คือเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ก็คือ 10 โมงถึง 6 โมงเย็น
อืมครับ
ครับแล้วก็หน้าเพจก็ดูในเพจเคมแมนได้เลย KEVMANNZ ครับผม
อ่าฮะ
ได้ครับ search ใน Facebook ดูหรือว่าจะ Instagram ก็ชื่อเดียวกันครับ
แล้วเบอร์ติดต่อแล้วครับคุณปืน
เบอร์ติดต่อทักเพจมาน่าจะง่ายกว่าครับ
โอเคเดี๋ยวผม insert ไว้ให้แล้วกันนะครับโดนหน้าเพจ
ได้ครับ
นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ฝากติดตามคันนี้อย่างที่คุณปืนบอกในอนาคตอาจจะมีการ
ได้ครับเดี๋ยวมัน ขยับไปเรื่อยๆ
นะครับ up step เพิ่มนะฮะ
เพราะที่ เนี้ยสุดท้ายมันขยับไปจนมี body part มีโป่งอะครับ
ฮะแล้วก็สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะฮะ Civic FE นะครับสนใจ part คาร์บอนนะฮะก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับตรงรุ่นนะฮะก็ติดต่อคุณปืนหรือพี่บอมได้เลยนะฮะกับร้าน
รุ่นนี้กับ
Kevmannz นะครับ Kevmannz Thailand นะครับ
เป็นไทยแลนด์เลยครับ
ครับผม
ได้ครับ
ก็ วันนี้ขอบคุณคุณปืนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับเพื่อนๆก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง
ครับผมครับ
Drive by เต้ยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ